เราจะมาพูดถึงที่มาของสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็ก ที่มามีสองแบบด้วยกัน คือจากขั้วแม่เหล็กถาวร มีขั้วเหนือขั้วใต้สนามแม่เหล็กชี้จากเหนือไปหาใต้ เรียกว่าสนามแม่เหล็กถาวรเนื่องจากแม่เหล็กถาวร สนามแม่เหล็กอีกลักษณะหนึ่งคือ สนามแม่เหล็กเกิดจากการไหลของกระแสในสนามไฟฟ้า มีลวดอะไรก็ตาม ปล่อยไฟไหล อาณาบริเวณรอบๆสนามแม่เหล็กรอบๆเส้นลวดนี้จะมีสนามแม่เหล็ก นะครับ จากการทดลองพบว่าเส้นลวดตรง เมื่อปล่อยไฟไหล จะพบว่ารอบๆนี้มีสนามแม่เหล็ก รู้ได้ยังไง ใช้เข็มทิศไปวาง เข็มทิศอันเล็กไปวาง แล้วก็ย้ายตำแหน่งไป ย้ายตำแหน่งไป จะพบว่า สนามแม่เหล็กจะมีทิศชี้รอบๆเส้นลวดนี้เป็นวงกลม ความเข้มสนามแม่เหล็กของแต่ละชั้น ชั้นในความเข้มสนามแม่เหล็กจะมากชั้นนอกความเข้มสนามแม่เหล็กจะน้อย จะได้ว่าความเข้มสนามแม่เหล็กนี้จะแปรตามกระแสที่ไหล หรือแปรตาม ระยะห่างอันนี้เป็นผลจากการทดลอง นะครับ คนที่จะมาหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ คือ Biot Savart นะครับคนแรกที่คิดคือ Biot Savart Biot Savart บอกว่า เส้นลวดนี้ ส่งสนามไปที่จุด P ทุกทุกส่วนของเส้นลวด จะส่งสนามไปที่จุด P ทั้งสิ้น โดย ตัวน้อยนี้ มีความยาว ดี แอล มองว่าเป็นเวกเตอร์เวกเตอร์นี้เวกเตอร์ ดี แอล มีทิศนี้ ระยะห่างระหว่างเจ้า ดี แอล ตัวน้อยนี้ส่งไปที่จุด P คือระยะ R ทิศของ R คือทิศนี้ ทิศของ R คือทิศทิศ ดี แอล กับ R ทำมุมกัน theta มุมนี้คือมุม theta อิทธิพลจากตัวน้อยนี้ ส่งไปที่นี้ จะเกิดสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กมีทิศคือ ดี แอล ดี แอล cross กับ cross กับเวกเตอร์ R ดี แอล เกิดเป็นสนาม ดี บี ก็คือสนามเนื่องจากตัวน้อยนี้ จะ แปรตามกระแสที่ไหล ระยะห่างยกกำลังสอง ความยาวของ ดี แอล แล้วก็ sin theta ที่มุม ดี แอล ทำกับ R theta คือมุมที่ ดี แอล ทำกับ R มุมนี้นะ C ตัวที่ว่านั้นจากผลการทดลอง เขาบอกว่าอยู่ในออเดอร์สิบกำลังลบเจ็ด หรือเขียนไปหาตัวที่เรารู้จักกันก็คือ มิวศูนย์ส่วนด้วย สี่พาย สมการหลักของ Biot Savart ก็กล่าวได้ว่าเป็น ดี บี เท่ากับมิวศูนย์ I ส่วนด้วยสี่พาย ดี แอล ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง แล้วก็ sin theta อันนี้คือสมการเต็มรูปแบบของ Biot Savart ดูดีนะครับ ดี บี สนามแม่เหล็กเนื่องจากไอตัวน้อยๆ จะแปรตาม I แปรตาม R กำลังสองแปรตามความยาว ดี แอล แล้วก็แปรตาม แปรผกผันกับ R กำลังสองแล้วแปรตาม sin ของเซตา เซตาคือมุม ที่ ดี อาร์ ทำกับอะไรนะครับ ดี แอล ทำกับ R อันนี้ ต้องเข้าใจ นะครับนี่คือหลักของ